สุขสำบายดี สบายดี FC ทุกท่านที่เขาเบิ่งเขาชมช่องป้าเม้า สบายดี สบายดียามเช้า กำลังเกียมเนาะ สิไปทำบุญบ้านนาการบัดนี้ ก็บ่มีหยังหลายเนาะ เอาแต่ของไปใส่บาตร สุขภาพบ่ค่อยอำนวยปานใด ก็เลยบ่เตรียมเอาอาหารการกิน เอาแต่ติบข้าวแล้วก็เครื่องใส่บาตร ติบข้าวจำหัน แม่เขียวเนาะ เป็นเจ้าภาพ เป็นเจ้าภาพ เจ้าศรัทธา คันสิเอา <coughs> ไปบ้านนาการก็ไกลเติบ ประมาณ 4 หลักผู้ประจักษ์เนาะ 4 หลัก 5 หลักพู้นแหละ ไปบ้านนาการ สิไปกับไผแน่ว่าซั่น ห้อยก็ไปคู่นี่ตั๊ว คู่เอกตั๊ว กำลังดัง กำลังฮอตช่องข่อย
พี่น้อง ไป
คู่นี้กำลังฮอตช่องข่อย ขอบคุณหลายๆ เด้อนำ FC ผู้ที่มักคู่บ่าวดู่ว่าซั่น ถ่ายดุๆ แน่เด้อป้าเม้าว่าซั่น น่าฮักดี กำลังลุ้นเนาะ เพราะว่าไผก็ดีใจนำป้าลีที่เพิ่นมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี เบอร์ 1 ของบ้านนาโมงนี่นะ <laughs> ไผเคยมีเนาะ บ่มีได้ ลูกห้าว่าซั่น แต่ก่อนนะลูกสี่ บัดนี้เพิ่มเป็นลูกห้า ลูกก็ได้ <laughs> ลูกก็ได้ ผัวก็ได้ บ่มีไผฮอตต่อป้าลีได้ ปีนี้ กับผู้แลก็เริ่มดีมาเรื่อยๆ ถือว่าดีหลาย
สองติ๊บก็ได้ ของอันนั้นยังสองติ๊บ
เด้ ของเฮาก็มี กับป้าลีสิใส่แต่บาตรก็เอาติ๊บเดียวกับบ่าวดู่ก็ได้ เปลี่ยนกันใส่มันจะง่าย ของข่อยนะ ข่อยเอาติ๊บจังหันนำ ผู้ใดเคยเฒ่า เราลงวัด เราลงวัดนาโมง เรา เอ้า เราค้าขายของเรา
นั่งเลย
เราต้องคนไปวิทย์ก่อน โอ้ย หลานสาวเจ้าตื่นสวย ออกไปซอยเวียกใหญ่เขียวเด้อ ใหญ่เขียว ใหญ่เขียวบ่ได้บอกเฮา เฮาก็บ่ออก เฮาก็ได้ <laughs> เลย สงสัยเพิ่นก็สิว่าป้าเม้ายาก เพิ่นก็บ่บอก ไปเตรียมงานนี่ สาวแพงออกไป <coughs> ป้าเม้าก็บ่ค่อยสบายปานใด <coughs> บ่ค่อยสบาย เป็นไอเป็นหยังนี่ล่ะ แต่ว่าร่างกายก็เพลียๆ อยู่ แต่ก็สิค่อยดีขึ้นเนาะ คันเฮานอนพักผ่อนเพียงพอ ขอบคุณหลายๆ นำ FC เพิ่น <coughs> แนะนำให้กินน้ำอุ่น น้ำมะนาว แล้วก็พักผ่อน เพิ่นว่า แม่นแหละ มันเฮามันหลายคืน บุญก็ทั้งม่วนแหน่ ทั้งเมื่อยแหน่เนาะ บุญก็ได้ ส่วนอาอุ่นกับอาไลไปก่อนนะ ไปบ่เฮาปะ ที่สิถ่ายอีนางนะ สิบ่ช่วยนำกันติ
โอ้ย สวยนะ
เฮาขับช้ามันไป ขับไปก่อนเนาะ ไป โอ้เปาอลี่สิอุ้มเอาบ่ โอ้ใส่สีขาวกันเนาะจัดใส่ขากเนาะ เมียกับโพนโอ้ยปลีได้ เฮ็ดในหมูหัวไอ้หมูหัวเด้
โอ้ยรถก็สิแสลกเข้าไปมาแต่แนมเบิ่งนะโอ้ยเบิ่งแน่
ไอ้ลีติ
สิแสลกเข้าพี่แล้วมาแต่แนมเบิ่ง
โอ้ มัวแต่แนมเบิ่งคู่นี่เนาะคู่ฮอตนี่จดสิรถแสลกเขาเส้น
โอ้
เขาหูอาปัดโพดได้ดิว่า ไม่ของเฮือนปลีมันตรงเส้นทางตัวนี้พอดีจังหวะโค้งเกือบเพิ่นลืมโค้งน้อย
มาแต่แนมเบิ่ง
เกือบเพิ่นลืมโค้งไปเจ้าออกก่อนนี่เฮาออกกำลัง พูดพ่อใหญ่แม่จนกลับโค้งคืนมาแล้วเฮายังบ่ทันเหาะใส่อยู่ ไป <coughs> สีน้ำแนมห้าใหญ่เขียวเนี่ยเด้อเราคือสิไปเลยเนาะ เพิ่นเจ้าภาพใหญ่เด้ ไป <laughs> ดีใจนำปลีเนาะมีคู่แล้ว มาฮอดมาถึงแล้ว มาฮอดมาถึงวัดบรรณาการแล้ว <laughs> มาแล้วปลีเอาเครื่องขึ้นไปวางเดี๋ยวคนมาขนของลง เดี๋ยวไปวางในโต๊ะ
เราว่ามาตายเลยเนาะ
โต๊ะพี่เด้อโต๊ะแม่อุ่นกินน้ำไป
สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็
อานาบอลไม่บุ้มที่นั่งน่ะ
มา
ไปบ้านก่อน
เฮ็ดบุญเฮ็ดศีลอีกแล้ว
พ่อใหญ่นี่มาก่อน ใหญ่พาม <coughs> ฮับนะบ่าวฮับเราดู
คน
โอ้ย ไอวัดก็มาเยือนใหญ่เงิง
อันใดเนี่ยกินเนาะ
กำลังเตรียมขนของลงแล้วก็เครื่อง สีที่จะเตรียมถวายเนาะ
นี่ยังก็อันนี้ ไม่กินนั่นนะ
ใช่มาเอาลูก
เดี๋ยวเรากินตัวไหนตัวไหนกิน
แนวกินก็แม่นเบิด
จมลงเบิดนะนะย่า ของในรถนะจมขึ้นเบิดรถแม่นเบิดนั่นแหละ
แม่นมันแม่น
เฮาจังไปเลือกเอาอยู่พุ่นว่ามีหยังแน่ ของอัน ของมาเฮ็ดบุญเบิดนั่นล่ะ
เอาขึ้นไปเลยคะแนนกินเลยจะเอาขึ้นเทิง
เอาขึ้นเบิดโลด
จัดใส่ผ้าดิ
เอาขึ้นเทิงจ้ะ
จัดอยู่ผ้าจัดอยู่ผู้บ่
เทิงเฮือน
มาเอามาจัดอย่างนี้มันอุ่นอ้วน
เดี๋ยวป้าดำแกะมึงดู
เอามาผีมาเบิ่ง
ป้าดำแกะเบิ่งโลดอย่าสงสัยเขาติดอันน่ะไว้
อ๋อเพิ่นบ่ให้แต่งอยู่นี่
แกะเบิ่งแกะเบิ่ง
มันสิอ้วนๆมันมีหมองวาง
โอ้
เอาย่อลงมาเป็นผ้าเป็นผ้า
<coughs> โอ้
เอาแต่อันกาแฟนะคือ
เออหมักไหม้นี่จมขึ้น
แต่ยัง
หาเบิ่ง
สี่ก่อนก็ตกก็ได้
เอากันยังว่าสี
แนวกินอันนี้
เออ
เอาตัวแจว แจว
โอ้ของกินน่ะขึ้นจัดอยู่อันเฮือนเนาะเฮือนใกล้ๆวัดนี่ล่ะ นี่เด้
แข็งอันนี้ครับอัน
มันจังบ่อุ่นอัวว่าซั่นมันเพราะมันบ่มีโรงครัว
แนวกินนะเอามาพี่เรื่องคะแนวกิน
อันวัดบ่ทันมีโรงครัวเนาะ
อันนี้ติ๊บเข่านี่บ่เอาบ่
มันก็เลยบ่มีสถานที่จัด
เออหมักไหม้ใส่ผ้าขาวได้ดู
เอาผ้าก็จะแต่งใส่ผ้าขาวนี่
นี่
เนื้อดีมาก
บ่ได้
แต่งเลื่อนแต่งเป็นผ้าอะไรแต่ชิลงมาจัดขึ้นโต๊ะอีก
<coughs> ไปให้เขาแต่งโลด
บ่เฮายายเอาเองเฮาก็ได้
เดี๋ยวผ้าบ้านมาเอาต้องแต่งเป็นผ้า
ติ๊บขาว
เอ
ติ๊บขาวเอาขึ้นนี่บ่
อเอาขึ้น
เออแพ็คไว้แล้วบ่ แน่แพ็คแล้วแล้วบ่ได้ยากดอกจังไปถวายเอา มันเป็นแพ็คแหละป้า
เป็นแพ็คก็บ่ยากเป็นแพ็คก็มีแต่มาเสริมเสริมเสริมกันใส่บ่ยากดอก
เออบ่ยาก แม่นแม่นแม่น ถูกต้องแล้ว
อันนี้กับ
ไป
ถ้าแพ็คแล้วแล้วก็บ่เอาขึ้น
เออแพ็คแล้ว
เออแพ็คแล้วบ่ต้องเอาขึ้นดำ
เออบ่เอาขึ้นบ่เอาขึ้นถ้าแพ็คแล้วเอาขึ้นเมียนี่
มันสิยกมาลงนักอีก
ยกลงมาเป็นผ้าเขาต้องเสริมเสริมใส่น้ำ
อันนี้สิยายอันนั้นบ่
ยายกระเพาเอาขึ้นไปโลดแข็ง
ขึ้นไว้กับปะหมองน้ำพี่ปะหมองสนทั้งพี่
เอาขึ้นมาโลดกล่องเอาขึ้นมาโลดมันบริสุทธิ์มองเมียน
เอาแต่ติ๊บขาว ไปแบกขึ้นใช่ติ๊บขาว
ไปเพื่อสิเว้ากันแล้วเนาะ ตกลงกัน ไผสำคัญนะ ไปปาลี่ขึ้นเอา ไงเงิงไงวัน นี่เป็นวัดบรรณาการเนาะ จักทั้งใดดอกกุดเพิ่นป้าเมาก็บ่ทันเห็น กุดที่เพิ่นสร้างถวายน่ะ <coughs> เบิ่งสิแนมๆหาก่อน ขอขอบบุญขอบคุณนำ FC ทุกท่านทุกคนที่ติดตามเขาเบิ่งเขาส้มส่องป้าเมาเนาะแล้วก็ ขอขอบอกขอบใจหลายๆ ขอจงอนุโมทนาบุญนำกันเนาะ ทำบุญมื้อนี้เป็นมื้อวันศีล ภาษาบ้านเฮาเนาะ วันศีล 15 ค่ำ เดือน 6 โอ้ ผู้กุดอยู่ทางนั้น แนมเห็นล่ะ เป็นกุดเป็นชั้นเดียว เครื่องจะถวายมีกาแฟนำเนาะ มีกาแฟโมทนาทาน ร่วมประกอบสร้างบุญนำแม่เขียว มีกาแฟหนึ่งซบ หรือว่าหนึ่งถุงเนาะ แล้วก็เงิน 100 บาท เป็นของป้าเม้า 200 เป็นของพ่อตู้เนาะ ตอนนี้ก็ป้าเม้ากำลังกะเกียมจะขึ้นไปอันโมเนาะ โมทนาทานนำเจ้าภาพเจ้าศรัทธาก็คือแม่เขียวเนาะ แม่เขียว ป้าเม้าก็สิโมทนาทาน 100 บาท เพราะว่าอิงตามศรัทธาเนาะ อิงตามกำลังทรัพย์ ศรัทธามันก็เว้าพื้นมันก็อยากทานก็อยากทานเนาะ แต่ว่าศรัทธาก็คือเฮาเหลื่อมใสในพระพุทธศาสนา แล้วก็เหลื่อมใสนำคุณงามความดีนี่แหละเนาะ ปฏิบัติสืบต่อกันมา แต่ว่าเรื่องปัจจัยของเฮานี่ก็ขึ้นกับกำลังทรัพย์เนาะ แล้วก็ป้าเม้าสิเอาของพ่อตู้กับหลานโมทนาทานเนาะ 200 บาท เป็นเงินกีบก็ 100,000 กีบ ส่วนของป้าเม้าเป็นเงินกีบก็ 50,000 กีบเนาะ สิโมทนาทานนำกันเลยเนาะ <coughs> เวลามีบุญมีหยังเอื้อยเพิ่นก็บอกเนาะ สมควรก็สมควรทำบุญทำทานก็ทำไป สมควรซื้อซอยชาวบ้าน เอาไปทำบุญก็จัดไป ป้าเม้าเอ้ย เพิ่นว่าของพ่อตู้กับหลานเนาะ ขอขอบใจเอื้อยหลายๆ เด้อเนาะ ที่ว่าอันไว้เนื้อเชื่อใจ หรือว่าให้ป้าเม้าเป็นสะพานบุญให้ เพิ่นก็ให้มาตลอดเนาะ ให้ไว้ทำบุญ ให้ทำความดีความงาม ดีอกดีใจหลายเนาะ ก็ถือว่าเฮามีบุญและจังได้เห็น จังได้ฮู้จักกับเพิ่น ใช่เลยแม่เขียว แม่เขียวแม่เงิง ทางพี่แม่เขียวแม่เงิงอยู่พี่ โอ้ย เฮ็ดหยัง นั่งเฮียงกันงามแท้เอื้อยกับน้องเพิ่น อันของเฮา 100 ของพ่อตู้กับหลาน 200 เด้อ พ่อตู้กับหลานอยู่แคนาดา เพิ่นให้เงินนำเฮามา โม มีหยังก็โมโลด เพิ่นว่า ทำบุญเล็กๆ น้อยๆ ไปเรื่อยๆ
พ่อตู้อยู่แคนาดาก็ 200
กับหลาน
พ่อตู้กับหลานก็ 200 กับป้าเม้าก็ 100 ครูบาอาจารย์ คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
โดย
ปกปักรักษาครอบครัวอยู่ดีมีแฮง อยู่เย็นเป็นสุข สุขภาพเข้มแข็ง บ่มีหยังสุขกายสุขใจ สาธุ สาธุ สาธุเด้อ แม่พ่อตู้เอ้ย
สาธุ ทำบุญร่วมแม่เขียวเนาะ มื้อนี้เนาะ แม่เขียวเป็นเจ้าภาพ อยู่วัดบรรณากาศ มื้อนี้สิเป็นพิธีถวายกุฏิเนาะ เพิ่นสร้างกุฏิหนึ่งหลัง อันนี้เป็นศาลาอยู่วัดบรรณากาศ ฮอดคลิปนี้ป้าเม้าจะขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ เพราะว่าพาชมยาวๆ มาแต่บ้านนาโมงพุ้น ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ได้ทำคลิปต่อๆ ไปอีกเนาะ ขออวยชัยให้พรญาติพี่น้องเนาะ ผู้อยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ต่างประเทศ หรือว่าภายในประเทศลาวเฮา อยู่ฝั่งไทยก็ดี ขอจงอนุโมทนานำกัน สาธุ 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 พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ